ธัญญ่าอาร์สยามตอบแล้วถูกชาวเน็ตแห่ถามเรื่องซุ่มตั้งท้องงานนี้ชัดเจน จากกรณีกระแสข่าวนักร้องลูกทุ่งสาวซุ่มตั้งท้องอายุครรภ์ 4-5 สัปดาห์แล้ว พูดชื่อเธอขึ้นมาใครๆก็รู้จัก มีเพลงฮิตเพลงดังหลายเพลง ก่อนหน้านี้มีข่าวที่เป็นกระแสให้พูดถึงกันอยู่หลายข่าว ส่วนทางด้านแฟนหนุ่มดีกรีไม่ธรรมดาหน้าตาน่ารัก ลุคละมุนสะอาดสะอ้าน ทั้งคู่คบหาดูใจกันมาได้สักระยะหนึ่งแล้ว ก่อนหน้านี้แว่วๆมาว่ามี plan กำลังจะประกอบพิธีให้เป็นเรื่องเป็นราว เพราะอยากมีลูกด้วยกัน และในที่สุด baby ตัวน้อยก็มาเกิดจริงๆ ทำเอาชาวเน็ตแห่พุ่งเป้าไปยังนักร้องสาวคนดังอย่างธัญญ่าอาร์สยามในทันที ล่าสุดธัญญาก็ได้ออกมาไลฟ์สดขายของ แล้วก็พูดคุยกับแฟนคลับตามประสา ซึ่งทางด้านอโลได้ไล่อ่านคอมเมนต์ที่ถามธัญญาว่าเขาว่าน้องท้องน้องท้องหรอ โดยด้านธัญญาได้หันไปมองหน้าอโลแล้วยิ้ม พร้อมกับขำเบาๆ และได้บอกว่าหนูเป็นคนที่เปิดอยู่แล้ว แต่อะไรที่ไม่อยากพูดก็มีเหตุผลนะ อีกทั้งยังบอกต่อว่านักร้องลูกทุ่งตั้งเยอะตั้งแยะทำไมต้องเป็นหนูอะ ไม่เท่านั้นยังมีคนจับสังเกตเห็นว่าขนาดไลฟ์สดธัญญาได้ใส่ชุดเอี้ยมอีกด้วย เอาเป็นว่าเธอจะตั้งท้องหรือไม่ท้องอย่างไร ก็ต้องรอให้ถึงเวลานั้นที่เธอออกมาพูดแบบชัดๆกันอีกครั้งหนึ่ง